โอเค ถ้ามาประหยัด ลืมทันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาไม่แบกบวกแจกอีกนิดหน่อยครับผม งงสิ เดี๋ยวรอคนดูเข้ามาก่อนนะครับผมสักครู่นะครับ ผมรู้สึกคนเดียวเปล่าว่าเสียงเกมมันดังเกินไป แล้วเสียงผมมันเบาเกินไปหรือว่ายังไง ตั้งค่าเสียงไมค์ตัวเองได้ปะ อันนี้อยากรู้อะ เสียง เสียงภายในปรับระดับเสียงภายในไมโครโฟนเปิด เดี๋ยวผมปรับกลางไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะครับรอคนดูเข้ามา สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมเข้ามาแล้ว1คนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นหนึ่งนะผมใส่หูฟัง 2-3 อันซ้อนกันแล้วมันจะพันคอเป็นหนึ่งว้ายหูฟังฉัน ว้าย เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผมอีกสักแป๊บนึงก็จะเริ่มเล่นแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแป๊บนึง สักครู่ไม่ต้องรีบเนาะ โอเคมาทุกคน เราจะพาทุกคนไปตกแรงกันนะครับวันนี้ว้ายไม่ใช่ โอเคครับผมไปเราจะตกแรงไปด้วยกัน นะครับผมหรือว่าเราจะขึ้นแรงไปด้วยกันดีอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผม รู้สึกว่าเดี๋ยวเราเล่นไปสักเกมหนึ่งก่อนดีกว่าโซโล่หาผู้ติดตามในเกมอันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนึงนะครับผมขอถอดเคสโทรศัพท์สักครู่นะ โอเคครับผมรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมมันอุ่นๆนะครับผม รู้สึกว่ามันจะมีอาการร้อนๆ โอเคครับผมเล่นด้วยครับเกือบ ไม่แบกบวกแจกนะอย่าซีเรียสนะครับอย่าซีเรียส แจกนะครับแจก ไม่แบกบวกแจกด้วยเล่นได้ทุกเลนนะครับเจ้าของช่องไม่อยากจะโม้ และก็กากทุกเลนด้วยไม่ต้องห่วงนะครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูอยู่ด้วยนะครับผม2คนแล้วนะผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับ สวัสดีคุณบอสไม่ดีเหรอด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อี อย่าไปส่องโปรไฟล์อะ เดี๋ยวเข้ามาตามเลขห้องเลยนะครับผม170778นะครับผม ก็ถ้ามาเล่นกับผมก็อย่าลืมดูผมด้วยนะครับผมเปิด2จอได้ก็เปิดนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับไม่แบกบวกแจกด้วยนะครับผม ถึงท้ายๆจะพิมพ์คำว่าหยอกๆก็ตามตะกี้ก็ไม่หยอกแล้วครับแจกจริงๆแล้วครับ เอาคนดูออกไป1คนนั่นเนี่ยผมว่าแล้วเอามาเข้าเกมเนี่ยผมว่าใช่เลยเนี่ยทรงนี้เนี่ยใช่เลย อย่าลืมแชร์ไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวรอ โอเคผมประมาณอีก เดี๋ยวผมรอประมาณ สี่ทุ่มสี่สอง นะผมถ้าไม่มีคนเข้ามาก็ผมก็จะเพ่นละ นะผม ได้ยินเสียงพัดลมอะไรผมไหมหรือว่าไง หรือว่าผมคิดเอง โอเคผมรู้สึกว่า ตอนนี้กำลังไหลลื่นไหลลื่นนะครับผมเน็ตนะหมายถึงเน็ตผมเนี่ยกำลังไหลลื่น นะผมลื่นเลยลื่นลงเหวเลยเน็ตตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปโซโล่กันก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะไม่มาแล้ว นะผม โอ้โหรอห้อง19วิบรรลัยเถอะ ให้ตายสิโรบิน เดี๋ยวถ้าใครจะเล่นด้วยก็ดูผมนะครับผมได้พิจารณาว่าควรเล่นด้วยไหมคนคนนี้นะครับผม โอเค
Opponent's turn to ban.
นะครับผมอาจจะมีหัวร้อนหัว เย็นแต่ส่วนมากจะหัวร้อนมากกว่านะครับผมพูดอะไรไปเนี่ยว้ายตายแล้ว นะครับผม อ้าว ฉันจะไปเลนกลางผมต้องโชว์แล้วเกมแรกมาผมต้องโชว์ป่าว่ะโทษทีนี่ฉันจะเล่นจึงเกินนะครับผมในใจนึกเลย <laughs> มึงเต็มตัวเลยมึงเต็มตัวเลยอ้าวมีคนจะแย่ง jungle ผมว่ะ มันไม่ดีนะมันไม่ดีจะแย่ง jungle อะ
Your team's turn to ban.
Opponent's turn to ban.
เอาไอ้นู้นจะเล่น support นะครับผมขอไป carry ผมจะเล่น carry สวัสดีคนดูที่เข้ามาสักคนเลขห้องอะไรครับโอ้น้องไม่ทันโอ้น้องขอโทษนะครับผม น้องเพิ่งพิมพ์มาน้องไม่ดีเห รอขอโทษนะครับผมน้องเพิ่งพิมพ์มาพี่ไม่รู้พี่ขอโทษ
Your team's turn to ban.
พี่นึกว่าน้อง ไม่เข้ามาแล้วพี่รออยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเกมหน้านะครับผม สรุป ใครพี่ใครน้องผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
Opponent's turn to pick.
โอเคนะผมโอ้ขอบัตเตอร์ไฟก่อนบัตหลุดนะครับ ผม
It's your turn to pick.
เฮ้ยโลมาให้ไปกู carry อ่ะ มึงรู้ไหมเดี๋ยวแวนกูหลุดนะ เฮ้ยโลมโอ้ ผมให้เขาไปเลยกัน รู้สึกว่า ลมเราจะไม่มีน้ำใจนะครับผมนี่ผมอยากได้ลาวินอ่ะขอหน่อยได้ปะ น้ำใจอารมณ์ ผมเข้าอยู่พี่ผมมองไม่เห็น เห็นเป็น170770
Opponent's turn to pick.
อ๋อ ขอโทษภาพพี่ไม่ชัดเหรอ พี่ว่าพี่ก็ปรับเป็น720นะ ขอโทษแล้วกัน โอ้โหไม่อยากโชว์วิลเลจลาวินวะเห็นแล้วเขิน กดแชร์พี่ก่อนก็ได้ทั้งนั้นนะ ได้โปรโมทกันคนดูก็เข้ามาเยอะๆไงเราได้ดังทั้งคู่อะไรบ้าง
It's your turn to pick.
โอเคเฮ้ยผมอยากเอาเทพเจ้ายอนไปวะ แต่เรา ไม่เสี่ยงอะไรมีสลิมอะไรเงี้ย เอาวอลไฮไปก่อน สกิลแรกเนี่ยสกิลคนจนแถบบังโอ้
Opponent's turn to pick.
น้องพี่ขอโทษ <laughs> มีแถบพี่ลืมเลยว่ามีแถบ แต่แถบผมก็มองทะลุได้นะมันมองแบบทะลุปุดโป่งได้ งงไหมมันเป็นแบบใสอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเกมหน้าเดี๋ยวพี่พิมพ์เลขเข้าไปทางห้องแชทนะครับผม ขอบคุณคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวดูฝีมือผมเล่นก่อนเนี่ยได้พิจารณาว่าเอ้ยไอ้นี่มันควรเล่นด้วยหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ไง แต่ถ้าดูเกี่ยวกับเกมนี้ก็อย่าลืมนะครับผมดูต่อไปนะครับผมถึงไม่เล่นกับผมก็ดูกับผมต่อไปก็ได้ครับผม
Your team's turn to pick.
รอโอ้ทีมนู้นมีคิลงคิล่าว่ะฮัลโหล ทีมเรามีนี่เทพเจ้าบัตเตอร์ไฟเลยนะเห็นไหมโอ้โหมึง main carry ด้วยโอ้โห กระชากมันจริงๆไม่เป็นไรเราจะดูถูกคนที่ main ตัวไหนตัวไหนนะครับผม เขาอาจจะแบบแฝงตัวมาก็ได้อาจจะแบบมึงมันไก่โอ้โหดูชื่อ
10 seconds remaining.
เพิ่งสังเกต อุบ้าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีคนดูที่ดูอยู่3คนด้วยนะผมเอ้าแม่งออกไปคนนึงเหลือ2คนโอ้ใจเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนจอยออยู่ด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่ง ทิ้งผมอย่าเพิ่งทิ้งผม อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube นะครับผมบีบาบอสนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องบีบาบอสด้วยนะครับผม YouTube นะ เขียนว่า บออีบีบอบาบอสบอสนะครับผม YouTube นะ YouTube อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคแชร์ไปให้ด้วยนะครับผมคนดูได้เข้ามาดูเยอะๆไงผมได้ดังไงพอผมดังปุ๊บเนี่ยจะมีเงินมีอะไรมาอย่างเงี้ยผมได้แบบซื้อ skin มารีวิวไงใช่ไหมพอผมแบบมี skin มีอะไรปุ๊บความโหดผมก็เพิ่มขึ้นไงแล้วก็แบกคนดูไปได้ไง อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ข้ออ้างอยากได้ skin เฉย ช่วงนี้จนว้าย สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ที่ไม่ทิ้งกันจากไปไหนนะครับผมที่ยังทนผมบ่นอยู่นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวตอนเล่นผมอาจจะเงียบๆขรึมๆนะครับผม ช่องนี้ไม่มี sound ประกอบเพลงนะจ๊ะ ต้อง donate ก่อน เดี๋ยวจะทำให้ทีหลัง เป็นไง ต้องแบบรออยู่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ เข้ามาดูด้วยนะครับผม รักเขาอยู่นะ
On my way.
ว้าย เขียน
Don't worry, I've got my ways.
รู้สึกว่ามันหน่วงๆนะ ผมว่าผมไม่ได้รู้สึกผมว่าใช่เลย อาจจะหน่วงๆหน่อยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะใช้คอม stream แล้ว พี่แก๊กดึง1,000 เมตรโชว์หน่อยพี่ พี่ต้องโชว์ปาฏิหาริย์แล้ว โอ้โหพี่ โอ้โหพี่ดึงลม
Oh man, that's the stuff!
พี่ ดึงลม มาแล้วมาแล้วพี่ติดเสี้ยนมา
Just give up!
พี่แก๊กพี่แก๊ก พี่แก๊ก พี่แก๊กได้ first blood first blood พี่ เออพี่สวยสวย first blood ก็ยังดีพี่แก๊กโอ้โห พี่เกือบทำผมเสียวนะหัวใจผมวายเลยนะพี่เกียพี่แก๊ก พี่เกือบทำหัวใจผมวายนะ เอ้ยพี่แก๊กโอ้โหพี่ดิพี่ดึงโอ้
Always one step ahead.
ผมเพิ่งเห็นพี่ดึงพี่แต่จริงผมคนไปช่วยเลนอื่นบ้างนะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ป่ามันอยู่ไหน โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก stream อยู่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น stream ในคอมนะครับผม ก็รอยอดมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ message ใครทักมาผมจะไม่ตอบผมรู้แล้วใครทักมาดูทรงอย่างนี้ดูทรงอย่างนี้ขอลาก message ออกก่อนเลยนะครับผม มันทำให้ผม lag นะครับผม message ที่เข้ามานะ ครับผม
Keep an eye on Grak.
ขอโทษที่ทิ้งนะครับผม message เข้าแก๊กเขาขอโทษอุ้ย เดี๋ยวไปนึงนะผมขอไปเช็คก่อนใครทักผมมาตอนนี้เดี๋ยวไป
Didn't see that coming.
นึง ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมบอกทุกคนไปอยู่นะว่าผม stream อยู่เดี๋ยวขอไปนึงนะ ใครทักมาตอนผมเล่นเกมนะครับผม
The hunt
เดี๋ยวเรารู้กัน
begins.
โอเคผมใช้คอมผมเช็คเรียบร้อยครับผม รหัสผมใส่รหัสผิด เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนๆแบกกูหน่อยกู stream อยู่เพื่อนๆกู stream อยู่ฮัลโหล
Always one step ahead.
เดี๋ยวแพ้คา stream ไม่เอา ขอโทษนะครับผมแกแลกขอโทษนะตัวเองที่เขาทิ้งเธอ โอ้โหมึงก็ดึงแม่นๆเลยดิ เออเขาเรียกลำไม่ดีโทษปีโทษกองกู เฮ้ยสวย โอ้
Enemy has been defeated.
เอา ตอด ดูประชาเลย ดุ
You have defeated an enemy.
ดูประชาเลยดุมาดิมาดิครับก็มาดิครับผมให้หมดเลย
An enemy has been defeated.
ผมให้หมดได้หมดทั้งตำบลได้หมดทั้งตำบล โอ้โห
One shot, one kill.
นี่แหละทีมงานคุณภาพ คุณภาพ นึกว่าคลิปหมดโดนปั้มบัง เห็นเตียวเส้นทีไรผมแข็งทุกทีเลย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ไม่ถึงมันมี skill น้ำแข็งไงผมไม่แข็ง
Always one step ahead.
เฮ้ย โอ้โห ไหลเมื่อกี้เน็ตไหลขอโทษ เดี๋ยวรอคนดูเยอะๆกว่านี้ก่อนเนี่ยผมมีรายได้ปุ๊บผมจะไปเปลี่ยนเน็ตแล้วไงประมาณนี้เราได้แบบดูกันแบบไหลลื่นไหลลื่นฮะมันเน็ตไหลเน็ตไหล เน็ตไหลเอ้ยป้อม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 เมื่อกี้ผมหิวตัวล่างไปหน่อยเห็นมันแหลมมา ขอโทษแล้วกัน
Don't worry, I've got my ways.
เอ้ยเน็ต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 เจริญพรเน็ตไทย ใจเย็นๆทุกคน เอ้ยแก๊กสวย โอ้โหพ่องแก๊ก แก๊กถอยแก๊ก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 มึงสู้ไอ้หมึกตอนแปลงร่างไม่ได้หรอกมึงลองแปลงร่างดูดิมึงก็ได้เป็นแค่ขันทีเลยแก๊ก เอ้า อ๋อคลิปขอโทษผมนึกว่าคลิปแล้วแก๊กจังหวะนี้1,000 เมตร โชว์ปาฏิหาริย์ให้พ่อหน่อยลูก แก๊กไม่ไปแล้ว
Always one step ahead.
เอ้ย อ๋อมันต้องไปช่วยเลนอื่นนะครับผมแก๊กแก๊กแก๊กนะ คะคนดีของฉัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยป้อมกู เหี้ยเอ้ย โอ้โห ขนาดกูอยู่ในป้อมเนี่ยไม่เกรงใจกูเลย เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับผมช่วงนี้ทุกคน เอ้ยเอ้ยป้อมโดนซอยป้อมโดนซอย
Ultimate.
เอ้ย ไม่มีใครคิดจะมาช่วยกูผมว่ามันเป็นแผนหลอกล่อเว้ย
Don't worry,
เดี๋ยวจะมีคนมา
I've got my ways.
ใช่ฮะทีมผมมีคนมาทีมมันก็ต้องมี ไอ้หมึกมันไม่อยู่แถวนี้แหละผมว่ามันรอดักอยู่ โอ้นี่กลัวแล้วไม่ต้องมีแก๊กด้วยมีพี่เตี๋ยวกู นี่ไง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  โยนลมคมกริบมาดิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิชามก็มาดิจานมาดิชามมาดิมาดิมาดิก็มาดิครับไม่เคยกลัวไม่เคยเกรงไม่เคยเบอาซาปาเซ่บาซาปาเซ่อาซาปาเซ่มาดิฟิกกงฟิกเกอร์ฟิกกงฟิกเกอร์จังหวะนี้ฟิกกงฟิกเกอร์ฟิกกงฟิกเกอร์โอ้ยโอ้ยจะชนะอยู่แล้วไอะไรวะเนี่ยโอ้โหขนาดฟิกกงฟิกเกอร์นะเนี่ย
An enemy has been defeated.
จบแล้ว
You have been defeated.
Double kill!
โอ้โหตะโกนแทบตายเสียงใน YouTube ดังนิดเดียวสวัสดีคนดูที่เข้ามา4คนด้วยนะครับผมคนดูเริ่มเพิ่มแล้วนะผมจังหวะนี้ ทุกคนไม่ต้องห่วง
Shunizu Babalhorn.
เดี๋ยวพอคนดูเยอะกว่านี้ประมาณ10กว่าคนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเน็ตให้ทุกคนดูแล้วมันได้ลื่นๆนะครับผม อย่าลืมนะครับผมผมไม่ได้อ่อนนะครับผมผมแค่เฮฮาแบบเวลาเรา stream เงี้ยเราได้แบบ มีคนดูแบบเอ้ยไอ้ยี่นี่เล่นเกมเฮฮาว่ะได้แบบน่าดูนะครับผมผมไม่ได้กากนะ
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้มันต้องเอาแล้วจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว
An ally has been defeated.
มันมาแล้ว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 ตีไปเลยไม่ต้องกลัวไม่โดนไม่โดนยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
An ally has been defeated.
ยังไงก็ไม่โดนเป็นไงล่ะ เฮ้ยคีล่าโอ้คีล่ามันเอาพี่เตี๋ยวพี่เตี๋ยว โอ้โหพี่เตี๋ยวก็โดนแล้ว
Your tower has been destroyed.
เดินแหลมมากไม่ได้กู carry
Enemy double kill.
แล้วไงอ่ะ carry แล้วไง ใจรักการล้วงแล้วกันนะ
I've got my way.
แทงแล้วไงอ่ะแทงแล้วไงอ่ะไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวทิ้งเลนอ่ะไม่ได้โยนแต่แค่อ่านเกมขาด
Onslaught.
On my way. Attack the enemy tower.
ความจริงต้องสลับนะ
Pay attention to middle lane.
โอ้มาแล้วมันมาแล้วหิวคิวมากกว่าป้อม ผมหิวคิวมากกว่าป้อมว่ะ
Pick your battles wise.
หิวคิวมากกว่าป้อม หิวคิวมากกว่าป้อม เอ้ยโทษทีโทษที เล่น RoV มานานหรือยังครับก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับผมก็เพิ่งมาหัดนะครับผมอย่าเพิ่งด่า มาดิ ครับ
You have defeated an enemy.
เฮ้ ยกูโดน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 เฮ้ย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 วัย รุ่นซิกาเบ้ซิกาเบ้กูโดนซิกาเบ้เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เล่นมามีไหม เอ้ยเอ็นตอบแล้วนี่เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วผม
Bloodbath.
ก็เล่นตั้งแต่ซีซั่น3นู่นจำไม่ผิดตอน skin ซานิดอะ ซีซั่น3ป่ะผมก็ลืม ขนาดเล่นมานานเนี่ยฝีมือได้แค่นี้อย่าเล่นเลยเนาะเลิกเล่นกับ ผมอะผมน้อยใจว่ะ
I've got my way.
ดูดิขนาดเน็ตยังไม่เป็นใจก็ซิกาเบ้อะ โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ตอะฮัลโหล ฮัลโหลเน็ต
Your team has destroyed a tower.
ฮัลโหลมึงปล่อยป้อมมาฮัลโหลกูรู้ว่ามึงหิวแต่ป้อมมาป้อมมาป้อม ป้อม
An enemy has been defeated.
ได้คิวก็ดีแต่ป้อมมาสำคัญ
Dominated.
ทีมผมไม่ซิกาเบ้นะครับทีมผมไม่ซิกาเบ้เฮ้ยกูจะตีคนไปตี
One kill.
Double kill.
ทำไมคีป่าเฮ้ยเน็ตไทยเน็ตไทยไวกิ้งเน็ตไทย
Triple kill.
เอ้า สักครู่นะครับเน็ตหลุดเน็ตหลุดฮัลโหลเน็ตไทยฮัลโหล แป๊บนึงเน็ตฮัล โหล
Your team has destroyed a tower.
ผมบอกแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจบ stream นี้เมื่อไหร่คนดูเยอะผมเปลี่ยนเน็ตให้
Oh man,
ผมพูดแล้ว
that's the stuff!
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ เอ้ยเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดนทุกคนทุกคนเพื่อนผมโดน จังหวะนี้จังหวะนี้
You have defeated an enemy.
โอ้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 ไม่น่า
An ally has been defeated.
รอด กูไม่น่ารอดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยมึงจะดึงมาทำไมจะดึงมาทำไม
Legendary!
อ๋อ
Double kill!
ขอโทษผมไม่น่าเดินไปทางนี้ สรุปใครทัก message ผมมาเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเน็ตไทยมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมขอโทษ
You have been defeated.
โอ้โหเจริญพรโอ้โหเก่งมากพี่บัสโอ้โห
Legendary!
บอกแล้ว ไม่แบกบวกแจกด้วยครับ อย่าไปเล่นนะครับอย่าหาทำ เฮียแม่งไม่ด่าแหละขอโทษนะแวน อุ้ยเราไม่ได้ตั้งใจแย่แค่ เราไม่ได้ตั้งใจกูก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันเราขอโทษที่เราตายไม่เป็นไรเดี๋ยวกด subscribe ช่องเราแทนก็ได้
Retreat!
ไม่น่าดึงเลยโอ้โหมึงสำนึกขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงไปบวชให้กูเลยไป ถ้ามึงจะสำนึกขนาดนี้
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหฟิกเกอร์ มี ครบมีครบไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
เราฟาร์มก่อนมีศึกเราลบสงบเราฟาร์ม
Double kill.
มันมีฟิกเกอร์มันมีตุกตรงตุกติก มีแต่ตุกตรงตุกติกว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ทำไมล่ะเออทำไมล่ะเออบิ๊กแก๊ก เดี๋ยวรอจังหวะดีๆเดี๋ยวเราจะโปรโมทช่องผมนะครับผม ไม่มีอะไรนะพวก โอ้โหโอ้โหดูจังหวะนี้พี่แก๊กกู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 โอ้โหคิล่าคิล่าก็ล้วงเก่งเหลือเกินคิล่าไอโอ้ตายหมดเรียบร้อย
Enemy double kill.
นี่จังหวะนี้แก
Your team has destroyed a tower.
ติดตามช่อง บีบาบอสเขียนไงวะ ล่อง <laughs> ติดตามช่อง บีบาบอส ก่อนนะ จะให้อภัย เป็นยังไงล่ะเขาเรียกว่าหาคนดู
An enemy has been defeated.
แบบทาง อ้อม
Kratos has been defeated.
หาคนดูทางอ้อมอ่ะทุกคน ใครมองก็นึกว่ากูไปซื้อไอดีเข้ามาเล่นนะครับ ฝีมือผมกาก เอ้ยทำไมเหมือนได้ยินเสียงเพลงแปลงร่างเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
ผม ไหลครับไหลยาวไหลยาวตอนนี้ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วกูก็ลงกูลืมดูตัวกูขอโทษลืมดูว่ามันอยู่นี่ขอโทษมัวแต่ดูเขา
Enemy ultimate.
เอ้ยจังหวะนี้ยังไงยังไงซิกาเบ้ถามหาไหมยังไงกันไกลโอ้ค้างค้างเน็ตไทยค้างเอ้ยค้างฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
One shot,
Ability is ready.
one kill.
ใครทักผมมาตอนนี้ผมบอกเลยโคตรเคืองอะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีคนทัก message ผมมาแน่เลย
An ally has been defeated.
โอ้โห จบแล้ว